สวัสดีครับเพื่อนๆครับ อยู่กับผมในช่องมุมมองเพื่อนบ้านนะครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจเอามาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันอีกแล้วนะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับผมกับประเทศไทยของเรานะครับ ช่วงนี้รู้สึกว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาทำร้ายเจ้าบ้านเราอย่างคนไทยกันเรื่อยๆเลยนะครับ เช่นเดียวกันกับข่าวที่ผมกำลังจะนำเสนอให้เพื่อนๆได้รับรู้กันนะครับ เป็นข่าวจากเว็บไซต์ Reddit นะครับ เป็นการพูดคุยของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ออกมาโพสต์บนกระดาน Reddit นะครับ บอกว่านักท่องเที่ยวสาวชาวรัสเซียบนเกาะพังงาน ถูกกล่าวหาว่าเตะหญิงมีครรภ์ชาวไทย เออนะครับ เรื่องนี้นะครับผมถูกโพสต์ในที่เว็บไซต์ไทย พี บี เอส เป็นเว็บไซต์โวนั่นเองนะครับผมไม่รู้ว่าผมไปค้นอยู่ใน YouTube ของไทยเองยังไม่เห็นลงข่าวนะครับ ผมก็เลยเอามาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน โดยในไทย พี บี เอส เนี่ยเขาเขียนว่า รัสเซียเตะผู้ต้องหาเข้ามอบตัวแล้ว ตำรวจเกาะพังงานนะครับ โดยในไทย พี บี เอส นะครับได้เขียนไว้แบบนี้นะครับว่าหญิงสาวชาวรัสเซียเข้ามอบตัวกับตำรวจบนเกาะพังงานวันนี้ หลังหญิงไทยตั้งครรภ์แปดเดือนนะครับ เข้าแจ้งความว่าชาวรัสเซียเตะเธอบาดเจ็บ มีรายงานว่ารัสเซียสารภาพว่าทำร้ายร่างกายหญิงชาวไทย อ้างว่าชาวรัสเซียเนี่ยมาที่ร้านเธอเป็นเจ้าของร้านและปฏิเสธที่จะถอดรองเท้าก่อนเข้าไปที่ เธอนะครับ จากนั้นชาวรัสเซียก็ถูกกล่าวหาว่าตะโกนและใช้ภาษาที่ไม่เหมาะสม เมื่อได้รับแจ้งว่าไม่ต้อนรับและขอให้ออกไปจึงถูก หาว่าเตะเจ้าของร้านที่ตั้งครรภ์แล้วจากไป หญิงตั้งครรภ์ไปพบแพทย์ก่อนยื่นเรื่องร้องเรียน อ่ะ ก็ แล้วเธอก็โพสต์ลงแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียหลายแห่งรายงานเหตุการณ์นี้โดยมีนักวิจารณ์หลายคนวิพากษ์วิจารณ์ชาวรัสเซียในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมามีรายงานว่าเหตุการณ์จำนวนหนึ่งเกี่ยวข้องกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทำร้ายชาวไทยในต่างจังหวัดโดยเฉพาะในจังหวัดภูเก็ตอืมนะครับผมก็ต้องเรียกว่า เพียงแค่เธอบอกว่าถ้าเกิดคุณจะเข้ามาในร้านเนี่ยช่วยถอดรองเท้าก่อนได้ไหม หญิงสาวชาวรัสเซียคนนี้ไม่พอใจ กล่าวหาว่าผู้หญิงคนไทยเนี่ยบอกไม่ต้อนรับเธอนะครับแล้วก็ไม่พอใจนะครับซึ่งผมไม่รู้ว่าเกี่ยวกับภาษาหรือเปล่านะครับซึ่งแน่นอนเราคนไทยเรารู้ขนบธรรมเนียมแต่ชาวต่างชาติเขาไม่รู้นะครับว่าเอ้ยต้องถอดรองเท้าก่อนจะเข้าร้านหรือว่าเหยียบบ้านคนอื่นนี่ก็ถือว่าเป็นวัฒนธรรมที่ชาวต่างชาติต้องควรเรียนรู้มากๆนะครับในการที่เข้าไปเที่ยว เยี่ยมบ้านใครหรือว่าไปยังร้านต่างๆ สถานที่ต่างๆนะครับผมนี่คือพฤติกรรมของชาวต่างชาตินะครับผมแล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นนะครับผมเข้าไปทำร้ายเจ้าของร้านเป็นอะไรที่ผิดมากๆแต่จริงๆเรื่องนี้ตำรวจก็เข้าไปเคลียร์ได้แล้วนะครับโดยชาวรัสเซียก็น่าจะยอมรับผิดนะครับแต่ก็ต้องขอบคุณกลุ่ม Reddit มากๆนะครับเพราะว่าอันที่จริงแล้วข่าวนี้เราไม่ค่อยเห็นในกลุ่มนะครับในบนโลกโซเชียลเพื่อนๆเห็นกันหรือเปล่าอันนี้ผมไม่เห็นจริงๆนะครับผมก็เลยเอาข่าวนี้มาทำให้เพื่อนๆได้ฟังกัน ชาว Reddit นะครับผมเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะมากนะครับเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับผมเดี๋ยวเราลองไปอ่านคอมเมนต์ของชาวต่างชาติล้วนๆนะครับในกลุ่มนี้ไม่มีคนไทยแน่นอนนะครับ ก็เขาเข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับจริงๆแล้วชาวรัสเซียเนี่ยก็ต้องเรียกว่าชาวยุโรปหรือชาวต่างชาติต่างๆก็ไม่ค่อยชื่นชอบชาวรัสเซียกันอยู่แล้วนะครับก็ในส่วนหนึ่งก็ออกมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับสงครามโน่นนี่นั่นนะครับผมก็พอเข้าใจได้นะครับผมเพราะช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงสงครามรัสเซียยูเครนนะครับอ่ะเดี๋ยวลองไปฟังคอมเมนต์ของชาวต่างชาติดูนะครับก็คอมเมนต์ที่ผมเอามาพูดเนี่ยก็ไม่ได้เหมารวมว่าชาวต่างชาติทุกคนจะคิดแบบนี้ทั้งหมดเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นของชาวต่างชาติบางคนเท่านั้นเองนะครับ คอมเมนต์ท่านแรกนะครับเขาพูดว่าไม่แปลกใจเลยนะครับเขาเนี่ยใช้เวลาสี่วันในภูเก็ตนะครับมีชาวรัสเซียเนี่ยที่เป็นนักท่องเที่ยวนี่ใช้คำพูดที่หยาบคายและไม่สุภาพท้ายที่สุดที่ฉันเคยเจอมาหลายครั้งของการไม่เคารพพื้นที่ส่วนตัวหรืออุปสรรคที่ชัดเจนฉันเป็นคนอเมริกันเรามีชื่อเสียงในการส่งเสียงดังและน่ารังเกียจแต่ชาวรัสเซียกลับนำมันไปสู่อีกมิติหนึ่ง คอมเมนต์ต่อมานะครับชาวต่างชาติท่านนี้เขาเขียนว่าการพยายามเข้าคิวใน เซเว่น อีเลฟเว่น ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ชาวรัสเซียนั้นไม่สามารถทำมันได้พวกเขาแค่ไม่ต้องการรอหรือรอคิวข้างหลังพวกคุณนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยต้องการต่อสู้กับทุกคนนะครับ คอมเมนต์ต่อมาของชาวต่างชาตินะครับบอกว่าในประเทศไทยและอินโดนีเซียเนี่ย ฉันได้เห็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุดและน่าประหลาดใจแม้ว่าฉันจะชอบเขียนว่านักท่องเที่ยวชาวรัสเซียนั้นแย่แค่ไหนแต่สถานการณ์เลวร้ายกว่าครึ่งหนึ่งที่ฉันพบนั้นเป็นผู้หญิงโดยเฉพาะ คำหยาบคายต่อคนในท้องถิ่นและชาวต่างชาติอื่นๆโดยไม่มีเหตุผลอันชอบธรรมซึ่งแปลกมากฉันเคยเห็นผู้ชายหยาบคายเหมือนกันแต่คนเหล่านั้นมักจะรู้ว่ามีขีดจำกัดแต่ผู้หญิงเหล่านี้ไม่รู้อืมนะครับผม คอมเมนต์ต่อมานะครับเขาบอกว่าพูดตามตรงเลยนะรัสเซียเนี่ยพวกเขาเกลียดทุกคนค่อนข้างแน่ใจครึ่งหนึ่งของพวกเขายังคงสนับสนุนปูตินเพียงแต่ไม่ต้องการต่อสู้กับสงครามก็ต้องเรียกได้ว่าเพิ่งมีการ คัดเลือกผู้นำรัสเซียนะครับก็ปูตินก็ชนะไปฉลุยเลยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าที่แย่กว่านั้นคือนะครับรุสกี้เป็นผู้หญิง มีสิทธิ์ขนาดนั้นเลยเหรอ ลองกลับไปที่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กและทำแบบเดียวกับปูตินดูไหม ไม่ต้องสงสัยเลยว่าคนแบบนี้เพิ่งจะลงคะแนนให้ปูตินอีกครั้งที่ภูเก็ต คอมเมนต์ต่อมานะครับเขาบอกว่า ผู้หญิงรัสเซียเนี่ยแย่ที่สุด พวกเขาคิดว่าตัวเองเนี่ยดีกว่าผู้หญิงคนอื่นๆในโลกนี้ พวกเขาเนี่ยคือตัวการหลักในการต่อรองราคานะครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเขาเนี่ย ไปเที่ยวทางเรือไม่ไกลจากเกาะสมุย เรากำลังจะไปทานอาหารเช้ากันก่อน แล้วสาวรัสเซียคนนี้ก็ตรงเข้าไปเอากล้วยทุกลูกใส่กระเป๋าไปนะครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถึงเวลาแล้วนะที่ต้องเนรเทศพวกเขากลับไปที่ปูติน เพื่อที่พวกเขาจะส่งพวกเขาไปที่ยูเครน และถูกพวกยูเครนกวาดล้างซะ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ารัสเซียเนี่ยพวกเขาเตะทุกคนนั่นแหละ แต่จะดีมากถ้าพวกเขาถูกไล่ออกจากประเทศไทย ก็ต้องเรียกได้ว่า นักท่องเที่ยวก็เดือดแทนคนไทยนะครับที่มาทำร้ายคนท้องถิ่นนะครับ ซึ่งหลังๆนี้เราก็จะเห็นว่าเกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นคุณหมอถูกเตะเนาะนะครับ ก็จะถูกชาวสวิตนะครับ ล่าสุดปัจจุบันนี้ที่ตำรวจไทยก็ถูกล็อกคอนะครับ ชาวกีวี นะครับ ก็ต้องเรียกได้ว่าแล้ววันนี้นะก็จะเป็นสาวรัสเซีย นักเจ้าของร้านเพียงแค่บอกว่าให้คุณถอดรองเท้าก่อนเข้าห้องได้ไอ้เข้ามาที่ร้านได้ไหม นะครับ แล้วเข้าใจของความเข้าใจของสาวรัสเซียคนนี้คือเหมือนกับบอกว่าเจ้าเจ้าของร้านเนี่ยไม่ต้อนรับ โมโห โกรธ แล้วไปทำร้ายคนท้องเนี่ยนะ เป็นผู้หญิงด้วยกันยังไม่รู้ขนาดนั้นเลยเหรอ นะครับว่า เขาท้องอยู่ดูไม่ออกขนาดนั้นเลยเหรอแล้วผู้หญิงท้องแปดเดือนน่ะ แล้วไปทำเขาถ้าเกิดลูกเขาแท้งมาทำยังไง นะครับ ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับที่มีพฤติกรรมแย่ๆในประเทศไทยนี่ ฮอตไม่พักเลยจริงๆนะฮอตจริงๆช่วงนี้นะครับทุกคนนะอ่ะก็เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ให้หมดเลยนะใน Reddit เข้าไปอ่านคอมเมนต์ชาวต่างชาติดูได้จริงๆมีเยอะนะครับผมแล้วก็เว็บไซต์ Thai พี บี เอส นะครับก็ต้องขอบคุณด้วยเว็บไซต์ Thai พี บี เอส นะครับเรื่องราวทั้งหมดแต่ว่าผมไปดูใน YouTube ก็ไม่เห็นมีช่องไหนลงก็เลยเอามาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับส่วนลิงก์เดี๋ยวจะวางไว้ที่ช่องคอมเมนต์ปักหมุดไว้ให้นะครับ โอเคนะครับแล้วเพื่อนๆได้มีข่าวนี้แล้วมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับก็ต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตาเราคนไทยผมชอบคอมเมนต์หนึ่งจริงๆผมว่าจะทำ เขามาโพสต์ลงในกลุ่ม กลุ่ม Secret Thailand Secret ผมชอบมากเลยนี่ว่าจะจบคลิปแล้วพอดีพูดให้ฟังอีกนิดนึงผมว่าจะเอามาทำคลิป คือมีนักท่องเที่ยวเขามาเขียนว่าอย่างนี้ทุกคนเขาบอกว่า ทุกคนเนี่ยรักประเทศไทยทุกคนที่มาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยชอบคนไทย แต่ทำไมชอบเอาพฤติกรรมแย่ๆที่ประเทศตัวเอง มาใช้ที่ประเทศไทย คือผมไปอ่านแล้วผมโอ้โห คนนี้เข้าถึงวัฒนธรรมจริงๆ สุดยอดเลยอ่ะ คือเขากำลังจะบอกว่าพวกคุณน่ะชอบคนไทย บอกคนไทย friendly คนไทยเป็นมิตร นะชอบเมืองไทย ชอบคนไทย ชอบโน่นนี่นั่น แต่เอาพฤติกรรมที่ตัวเองบ้านเกิดตัวเองมาใช้ในประเทศไทย เช่นแบบนี้ การใส่รองเท้าเอ่ย การไม่เคารพคนอื่นเอ่ย นะครับ การคิดว่าประเทศไทยเนี่ย ตำรวจ ถูกยัดยัดได้ด้วยเงิน เป็นความเข้าใจที่พวกคุณเข้าใจเองมาตลอด ตำรวจไทยก็ไม่ใช่ว่าจะยัดเงินได้ทุกคน นะฮะ พวกเขาเข้าใจว่าพวกเขามีเงินสามารถทำได้ทุกอย่าง นะครับ นั่นก็คือว่าเอ้ยผมเดี๋ยววันหลังผมจะทำนะฮะ คือเขาเขียนแบบนี้ผมแม่งโคตรประทับใจเลย ทุกคน ถ้าอยากฟังก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับ นะ แล้วก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวไปแปลคอมเมนต์ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเอามาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน คนมาคอมเมนต์เยอะนะนะครับ คนมาคอมเมนต์เยอะมากๆ โอเคครับผม ก็จบกันไปกับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับผม อย่าให้พวกเขาดูถูกเรานะครับ การที่พวกเขามาเที่ยวประเทศเราเนี่ย เพราะพวกเขารักที่คนไทยเป็นมิตร คนไทย friendly คนไทยยิ้มง่ายนะครับ ทุกคน ก็จริงๆต่อไปถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวมาทำพฤติกรรมแบบนี้ ต่อไปคนไทยอาจจะไม่ยิ้มแล้วแหละ ยิ้มให้มึงไม่ไหวแล้วนะครับผม อ่ะ ก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังรับชม ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ